เขาออกข่าวแล้วให้หมูเด้งไปกินอะไรวะ
ว่าไงครับ
ไปทายอะว่าใครจะชนะเห็นสรุปบอกผู้ชาย หมูเด้งใครจะได้เป็นประธานาธิบดีอเมริกาอีกสิ
อ๋อเหรอครับ อันนี้คือ โดนัลด์ทรัมป์เหรอผมดูคะแนนเมื่อเช้านี้ก็แต่ละรัฐก็ใกล้เคียงสูสีสูสีนะมีรัฐที่แบบ51 49 48 52อะไรอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันนะ แต่รัฐที่ทรัมป์นำแบบ 70 60แล้ว
อืม ยังมีโอกาสยังมีโอกาส เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะอาจารย์เนาะ
อะไรอ่ะ แฮร์ริสนำ7-80ใช่เพราะว่าตรงนี้มันยังไม่ได้ เป็นคะแนนเด็ดขาดและท้ายที่สุดเนี่ยพอเขานับคะแนนครบใช่ไหม เราก็ต้องไปนับคำนวณไอ้ electoral vote เนี่ย
อ่า
เพราะว่าการเลือกประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยครับ popular vote เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่นับ popular vote เนี่ยมันอาจจะมีคนที่ชนะและท้ายที่สุดแพ้ electoral vote ก็ได้เพราะว่าวิธีการเลือกของเขาเนี่ยเขาไม่เลือกโดยใช้ popular vote
อืม
อืม
หลายคนในโลกนี้ก็ด่าเขานะ
ใครถึง ใคร 270ก่อนชนะอืม
ว่าถ้าเกิดสมมติว่า ใช่ใช่หลายคนในโลกนี้ก็ด่าเขานะว่า ไปใช้ ทำไมไม่ใช้ popular vote ไม่ใช่เลือกประธานาธิบดีโดยตรงจริงนี่หว่าเงี้ย แต่ถ้าใช้ popular vote เนี่ยประเทศแตก
อืม
ถ้าใช้ popular vote ปั๊บเนี่ยไอ้รัฐใหญ่ๆมันจะกลายเป็นรัฐที่เป็นตัวกำหนดนะ
ใช่
อืม
และที่สำคัญถ้าเกิดใช้ popular vote เนี่ยคนจะตีกันยิ่งกว่านี้ การที่คนที่ถูกเรียกว่า founding fathers คือพวกที่เขา เริ่มการยกร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่200กว่าปีเกือบ300ปีมาแล้วเนี่ยเขากำหนดลักษณะแบบนี้ว่าแต่ละรัฐมันมีตัวเลขของมัน ใครชนะ
อืม
popular vote ในรัฐนั้นเอาเลข55ไปใครชนะตรงนี้เอา40ไปเนี่ย มันทำให้บ้านเมืองใน200กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ลุกมาตีกันเรื่องนี้นะ
อืม
ใครหลายคนที่ไม่รู้เรื่องระบบจริงๆเนี่ยจะชอบไปว่าเขาไม่ใช่ popular vote แน่จริงก็เลือกแบบตรงเลยสิ เขาแน่นะเขาแน่แต่เขาไม่โง่ไง
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันต้องคิดไงว่าไอ้แบบประเภทเอาแต่คะแนนเสียง ตรงๆมาเหมือนบ้านเราเหมือนกัน ไอ้ประเภทเวลาที่คนเสนอให้ใช้ คะแนนแบบที่เป็นสัดส่วนนะครับ มันก็จะลักษณะคล้ายๆกับ
ครับ
electoral vote ไกลๆเพราะว่ามันจะต้องมีการคำนวณสัดส่วน
อ่า
อย่างระบบเยอรมันเนี่ยก็พอเขาลุกขึ้นมาฆ่ากันตายจาก popular vote ไง เขาก็เลยดำเนินการให้มัน มีลักษณะของการเลือกตั้งอีกแบบหนึ่ง ก็คือกลายเป็นลักษณะเหมือนกับ
อืม
electoral vote คือมีความเป็นสัดส่วนถูกไหมครับเป็น proportional
ครับ
ไอ้แบบเนี้ยหลายๆประเทศนะมันก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน
ครับ
เรื่องต่างๆเนี่ย เวลาที่คุณคิดจะทำ คุณต้องคิดให้รอบคอบ ถูกไหมบางเรื่องเนี่ยคุณกลับดันไปข้างหน้าเช่นแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
แต่เรื่อง MOU I44 เนี่ยคุณกลับยืนยันยังไงก็ไม่แก้ยังไงก็ไม่แก้ยังไงก็ไม่แก้
อืม
นั่นแปลว่าถ้าเกิดคิดเทียบกันนะครับ
อืม
การที่คุณจะแก้รัฐธรรมนูญทุกคนก็บอกเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ทางการเมืองอยู่ถูกไหม
อืม
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นการที่คุณไม่ยกเลิก MOU 44 ก็แปลว่ามันมีผลประโยชน์ในการเมืองอยู่ในนั้นไง
อืม
อืม
เขาก็ต้องคิดเทียบกันแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำระบบเลือกตั้งนะครับมันมีอยู่สองแบบ
ครับ
ทำระบบเลือกตั้งเพื่อที่จะให้บ้านเมือง มันอยู่ด้วยกันได้ ทำให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อย อันนี้มันแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งมันต้องมีผลประโยชน์ทางการเมืองเข้าไปซ่อนอยู่แล้วล่ะ
อืม
อันนี้เราไม่เถียงกันว่า เวลาจัดระบบเลือกตั้งเอ่ยเวลาจัดองคาพยพ ในการบริหารราชการแผ่นดินเอ่ยเนี่ยถ้านักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งโดยทั่วไปมันก็จะมีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องหรือ ตอนเริ่มสร้างชาติ มันก็จะมีพวกลักษณะของขุนน้ำขุนนางดั้งเดิมซึ่งมันก็คือนักการเมืองยุคใหม่ นักการเมืองยุคสมัยนี้ก็คือขุนนางยุคเดิมมาแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ผลประโยชน์ประเภทนี้จะไม่มีเลยเนี่ยมันก็ยากแต่จะทำยังไงให้มันบางที่สุด
อืม
จนกระทั่งท้ายที่สุดไอ้ผลประโยชน์ทางการเมืองนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาก้ำเกิน หรือไม่ได้มากระทบจนกระทั่งผลประโยชน์ของประชาชนผลประโยชน์ของประเทศชาติเสียหายไป เราเข้าใจแหละมันเหมือนกับคนขุดคลอง พอขุดคลองเสร็จ ชาวบ้านชาวช่องก็ได้ใช้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เป็นคนขุดคลองเขาก็อาจจะได้ใช้ อันนี้เราจะไปห้ามบอกว่าไม่ได้เธอขุดคลองต้องให้ชาวบ้านใช้อย่างเดียวเธอห้ามใช้อันนี้มันก็คงจะผิดวิสัยโลก เหมือนกันครับกับเรื่องเหล่านี้
อืม
นะการที่จะวางระบบเลือกตั้ง
ครับ
นะการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญแบบไหนเนี่ยนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นแหละแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ผลประโยชน์โดยรวมมันตกอยู่กับประเทศชาติและประชาชน แต่ในบ้านเมืองเราเนี่ยมันเห็นค่อนข้างชัดเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกไงว่าเทียบเคียงกันง่ายๆ การที่รัฐบาลหรือโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทย อาจจะมีพรรคประชาชนด้วย จะแก้รัฐธรรมนูญก็เพื่อผลประโยชน์ที่คนเขาเห็นกันว่าเป็นของนักการเมืองเป็นส่วนหลักเป็นส่วนใหญ่ และไม่รู้ประเทศชาติประชาชนจะได้อะไรฉันใดก็ฉันนั้นมันมีผลประโยชน์ไม่รู้จะทางการเมืองหรือ ทางอื่นใดนะครับไม่รู้จะแบ่งปันกันกับประเทศ ที่เป็นไม่รู้คู่มิตรกับเราหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคู่มิตรกับนักการเมืองเช่นคุณทักษิณกับคุณฮุนเซน เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าเอาการเทียบเคียงในสิ่งต่างๆมาเป็นพื้นฐานในการพิจารณา
อืม
เราก็จะพบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ จะแก้รัฐธรรมนูญเพราะเป็นผลประโยชน์ทางการเมือง จะไม่เลิก
อืม
MOU44 ก็เพราะเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองเหมือนกัน
อืม
อืมทีนี้
และอย่าบอกว่าเราเจรจากับนานาประเทศไปแล้ว
ผู้คนเขาถามกันเยอะเนี่ย MOU44 เนี่ยมันเลิกได้ไหมอาจารย์ เจต
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สมมุตินะว่าเขาบอกว่าเฮ้ย มันจะกระทบกฎหมายระหว่างประเทศมันจะโดนฟ้องร้องเลยแล้วทำไมอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราบอกเราจะเลิกฝ่ายเดียวอ่ะ
อืม
จะโดนฟ้องร้องหรือจะมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยถ้ามันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเรา เราก็ทำได้นี่ ทำไมรัฐหนึ่งรัฐใดจะไม่สามารถกระทำการฝ่ายเดียวได้ไปถามอเมริกาดิ
อืม
ทำไมอเมริกาทำการฝ่ายเดียวได้ไปถามจีนดิทำไมจีนทำการฝ่ายเดียวได้
เออเขาเห็นไม่เข้าท่าเขาทีเขาก็ยกเลิกของเขาฝ่ายเดียวเขาไม่สนคู่กรณีอยู่แล้ว
แล้วทำไมประเทศอย่างเรา ถ้าเกิดสมมุติว่า
เจรจาอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ถูกไหมใช่แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเราเนี่ย เรากลัวโดนฟ้องเหรอ จะฟ้องศาลโลกก็ฟ้องไปดิ
แล้วมันจะฟ้องได้จริงเหรอ ผมยังสงสัย
คือจริงๆแล้วการดำเนินการระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศที่มันมีส่วนสัมพันธ์กับ องค์การสหประชาชาติเนี่ย เนื่องจากว่าองค์การสหประชาชาติมันมี ส่วนหรือว่ามันมี ไอ สาขาที่มันเป็น ระบบที่ดูแลกระบวนการยุติธรรมก็คือไอ้ International Court of Justice หรือว่าศาลยุติธรรม นานาชาติเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
อันเนี้ย เขาสามารถที่จะพิจารณาคดีระหว่างรัฐต่อรัฐได้ถ้าหากว่ามันมีการละเมิดพันธกรณีบางประการระหว่างรัฐต่อรัฐยกตัวอย่างเช่นกรณีเขาพระวิหารเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
มันก็ สามารถขึ้นศาลนี้ได้ถูกไหมครับหรือว่ากรณีอื่นหลายๆกรณีมันก็สามารถที่จะไปขึ้นศาลนี้ได้ที่
ไม่แต่อย่างนี้อาจารย์ประเด็นผมก็คือว่าที่ผมบอกว่ามันฟ้องได้เหรอเนี่ยผมมองว่าแบบโอเคมันเซ็นบันทึกตกลงความเข้าใจว่าจะเจรจากันแต่นี้พอรัฐบาลไทยสมมติตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วเลิกเจรจาก็คือก็เลิกไงก็เลิก
เราเรียกว่าไอ้ครับ ครับ ครับ
MOU ไปแล้วจะเอาอะไรมาฟ้อง
ใช่ใช่ใช่
จะเอาอะไรมาฟ้องกูไม่ได้ผิดอะไรมึงเลย
คืออันนี้เราคิด อันนี้เราคิดแบบพื้นๆ ใช่แบบที่คุณณัฐพลถามเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้ไปละเมิดอธิปไตยอะไรเลย
ใช่ใช่แบบที่คุณณัฐพลถามเนี่ยคือมันคิดแบบพื้นๆถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันอาจจะฟ้องได้เนี่ยเราคิดแบบลักษณะที่
เออ
เป็น รูปแบบของสิ่งที่มันสามารถดำเนินการได้ นะครับ
อืม
ภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศหรือภายใต้ลักษณะการจัดองค์กรของสหประชาชาติอันนี้ผมก็แค่เผื่อเหลือเผื่อขาดแต่ว่า ผมก็เห็นลักษณะเดียวกับคุณณัฐพลนะ ว่าก็มันเรื่องของเราอะ และจริงๆเนี่ยมันเป็นข้อพิพาทระหว่างสองประเทศก็จริงนะ แต่ถามว่าเป็นข้อพิพาทในลักษณะเดียวกันกับ กรณีของเขาพระวิหารไหม เขาพระวิหารเป็นกรณีพิพาทเรื่องดินแดนแล้ว เป็นกรณีพิพาทเรื่อง
ใช่ใช่
ทรัพย์สินของชาติแล้วว่าตกลงแล้วเนี่ย ตัวที่เป็นวัดนะหรือว่าตัวที่เป็นวิหารเนี่ยเป็นของใคร แล้วก็จะขีดเส้นพรมแดนระหว่างกันณตรงไหนอันเนี้ย
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นกรณีพิพาทระหว่างสองประเทศละ พอมันเป็นกรณีพิพาทระหว่างสองประเทศการที่จะนำความสู่ไอ
อืม
ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ อันเนี้ยหรือที่เราเรียกกันง่ายๆเล่นๆว่าศาลโลกศาลโลกเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้และท้ายที่สุดในกรณีเขาพระวิหารมันก็เป็นไปแล้วถูกไหมครับ แต่กรณีของ
อืม
MOU เนี่ยมันยังไม่ได้มีข้อพิพาท
ยังไม่ได้เจรจาแบ่งปันอะไรกัน
เอาล่ะ
เออตกลง
ถูกต้องมันไม่
แค่บอกว่า
กันเบื้องต้น
ได้แบ่งปันไม่ได้อะไรถูกต้อง
เดี๋ยวมาตั้งคณะทำงานนะ
แล้ว
เออ
ถูกต้อง
แล้วมีกรอบอย่างนี้นะใช่ไหม
และไม่ว่าเกาะกูด ใช่ใช่และไม่ว่าเกาะกูดจะอยู่ในนั้นหรือไม่อยู่เนี่ยเอาล่ะเป็นที่ถกเถียงกันได้ แต่มันยังไม่ได้บอกว่าเกาะกูดอยู่หรือไม่อยู่ไง
ใช่
เอาล่ะทางฝั่งหนึ่ง
ไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะ
ที่เป็นคนหนุนไอ้ MOU 44เขาก็จะบอกว่าเกาะกูดไม่อยู่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นถูกไหมครับทางฝั่งที่เขาเห็นว่ามันควรจะยกเลิกไอ้ MOU 44นี้เขาก็บอกว่ามันอยู่หรือ มันมีเอกสารหลักฐานอยู่พอสมควรที่มันสุ่มเสี่ยงเช่น
สุ่มเสี่ยง
มันมีกฤษฎีกาของทางกัมพูชาประกาศ ว่ามันรวมเกาะกูด
อืม
มันเคยมีสิ่งที่เป็นถ้อยแถลงของทางการกัมพูชา ว่ามันรวมเกาะกูด มันมีเส้นแผนที่ที่มันยังไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ย
อืม
เมื่อขีดกันจริงๆแล้วมันจะไปกวาดเอาเกาะกูดไปเป็นของกัมพูชาหรือไม่ นะครับ สี่คือมันมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ
คือตอนนี้เขาอ้างว่ามันอ้อมเกาะแล้วมันอ้อมเกาะแล้วอืม
ก็ไม่รู้ไง แล้วผมว่าอันที่สี่สำคัญที่สุด มันไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจไงครับ
ใช่
ผมว่าอันนี้สำคัญคือถ้ามันมีความไว้เนื้อเชื่อใจสมมุตินะ ผมว่าถ้าเกิดรัฐบาล ทำให้ประชาชนเชื่อใจได้ และประชาชนคิดเลยว่าคนคนนี้นายกคนนี้รัฐมนตรีทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีวันขายชาติขายแผ่นดิน ไม่มีวันเจรจาอะไรที่จะทำให้ประเทศชาติและประชาชนเสียเปรียบเสียประโยชน์เด็ดขาดตลอดชีวิตการทำงานเท่าที่พวกเราเห็นมา คนคนนี้คนกลุ่มนี้ไม่เคยทำให้ชาติเสียประโยชน์เลยมีแต่ทำให้ประเทศชาติและประชาชนได้ประโยชน์มีแต่เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเชื่อผมไหมล่ะ
อืม อืม
ต่อให้รวม เกาะกูดนะเขาก็จะเชื่อว่าไอ้พวกนี้จะต้องเจรจาจนถ้าเกาะกูดหลุดออกมา
อ่าอ่า
อืม
นึกออกไหมก็คนมันได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อนี้สำคัญที่สุดคุณไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจพูดกันชัดๆแล้วก็ไม่รู้ด้วย
อืม
ถ้าเราไม่โทษว่ารัฐบาลชุดนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่า บ้านเมืองไทยเราเคยไว้เนื้อเชื่อใจนักการเมืองถึงระดับให้เจรจาความเมืองแบบนี้ไหม ผมว่าไม่เคยอ่ะ
ครับ
อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะเมื่อวานนี้ผมไปบรรยายที่หนึ่ง มีนักการเมืองบอกว่า อาจารย์เวลาอาจารย์พูดเนี่ย อาจารย์ให้ความเป็นธรรมกับนักการเมืองที่ดีด้วยนะครับ
เอออาจารย์อย่าเหมานะอะไรเงี้ยเหรอ
อาจารย์ อย่างเหมาหน้าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าโอเคได้ก็ขออภัยนะบางเรื่อง ผมก็อาจจะต้องพูดว่านักการเมืองบางคน แต่บางเรื่องผมก็ต้องพูดนักการเมืองเลยนะ
อืม
เพราะว่าในเรื่องเหล่านั้นเนี่ยนักการเมืองล้วนคิดแบบเดียวกันหมดจะมากหรือน้อยเท่านั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นในเรื่องแบบนั้นผมไม่สามารถที่จะออกได้เรื่องนี้ผมเรียนอย่างนี้เลยว่า
อืม
ต่อให้มีนักการเมืองที่ดี ผมว่าณขณะนี้ประเทศไทยก็ยังไม่มีนักการเมืองที่ดีพอที่ประชาชนจะลงใจว่า เปิดทางให้เขาไปทำได้
อืม
ยกเว้นแต่ว่ามีการกระทำแล้วที่ให้เห็นว่าเขาจะทำแล้วเกิดประโยชน์เช่น สมมุติว่าเราบอกว่าตอนสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เขาบอกจะยกเลิก MOU44 ถูกไหม
อืม
คนอาจจะไม่ได้ไว้ใจคุณอภิสิทธิ์หรือไม่ได้ไว้ใจรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์มากขนาดนั้นแต่การกระทำของเขาคือเขาจะยกเลิกแล้วไง
อืม
นั่นต่างหากเป็นสิ่งวัดที่ประชาชนรู้สึกว่าอ๋อถ้าเขาจะยกเลิกนี่ถ้าเขาจะยกเลิกแล้วจะไปว่าอะไรเขาอีกวะ
อืม
ผมว่าอันนั้นต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองในเรื่องนี้ ผมไม่สามารถแบ่งได้ว่าบางคน ต้องบอกเลยว่าทุกคนยังไม่สามารถแสดงให้ประชาชนเห็นได้เลย ว่าคุณน่าจะ
อืม
ทำให้มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนและ ไม่น่าที่จะทำให้เรา ได้รับผลกระทบต่อบูรณภาพของอาณาจักร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเขตแดนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
เรื่องอื่นหมื่นแสนในทางวิชาการอะไรผมว่าถกเถียงกันได้นะ หรือคุณจะยกกฎหมายทะเลอังคอสขึ้นมาหรือคุณจะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ยกว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่อยู่ตรงนั้นการขีดเส้นกัมพูชาเขาก็ขีดได้แล้วก็ขีดได้ไอ้รูปแบบนี้เนี่ยแต่ละรัฐมันก็ต้องรักษาผลประโยชน์สูงสุดของตัวเอง
ใช่ใช่
นะฮะจะอธิบายในเรื่องอะไรก็ว่าไปเถอะ
ก็มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละฝ่าย
ใช่ถูกต้องแต่ ผมว่าขีดเส้นใต้ท้ายที่สุดก็คือว่าการที่คุณจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญคุณยังทำได้ แล้วทำไมคุณถึงไม่สามารถยกเลิก MOU 44 ไม่ได้แปลว่ายกเลิก MOU 44 แล้วจะไม่ทำอะไรนะก็เหมือนกันกับถ้าเกิดสมมติคุณไม่สามารถยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้คุณก็แก้รายมาตราตามแบบที่มันสมมาพาควรถ้าเกิดสภาทำเองได้ ถ้าเรื่องอะไรที่จะต้องไปประชามติก็ค่อยมาคิดกันว่าจะประชามติหรือไม่อย่างไรถูกไหมครับอันนี้มันก็ทำได้ไงแล้วคุณก็ไม่ได้บอกประชาชนด้วยนะวันนี้ประชาชนสับสนมากตกลงกฎหมายประชามติเรามีหรือไม่มีเรามีกฎหมายประชามติอยู่แต่บังเอิญมันเป็นกฎหมายประชามติสองชั้น นักการเมืองเนี่ยอยากจะให้มันเป็นชั้นเดียวเอานักการเมืองส่วนหนึ่งนี่สามารถพูดได้นักการเมืองส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นสองชั้นถูกไหมครับ
อืม
อันเนี้ยฉันใดก็ฉันนั้นนะไอ้ MOU 44เนี่ยพอเลิกแล้วจะให้เป็น MOU 67 68อะไรก็ได้ คุณอาจจะคุยกันจนกระทั่งมันเห็นภาพชัด ขีดเส้น วางแนวแล้วก็ให้อธิบายกันให้ชัดเจนว่าไอ้ตรง200ไมล์ทะเลนับจากเส้นฐานเนี่ย ไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นทรัพยากรที่มันอาจจะแสวงหาร่วมกันได้มันอยู่ณจุดไหนไอ้ส่วนที่เป็นทรัพยากรไทยก็เป็นเรื่องของไทยไอ้ส่วนทรัพยากรกัมพูชาก็เป็นกัมพูชา
อืม
ทรัพยากรที่เป็นไทยจบไม่ต้องคุยทรัพยากรที่เป็นกัมพูชาเราไม่ยุ่งทรัพยากรที่มีโอกาสที่จะแสวงหาร่วมกันในเขตที่เมื่อขีดเส้นจากเส้นฐาน200ไมล์ทะเลมันมีความทับซ้อนกันจริงโดยอาจจะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่อาจจะไม่ใช่กัมพูชาไม่ใช่ไทย แล้วมา ระดมสมองกันว่าณจุดนั้นเป็นจุดที่ถือได้ว่าทับซ้อนกันจริง ถ้ามันมีทรัพยากรอะไรที่จะแสวงหาร่วมกันทำ
อืม
MOU แต่ตรงนั้นดิ ขีดเส้นตรงนั้นเลยถูกไหมครับว่าณจุดนี้ณจุดนั้นอาจจะทำเป็นส่วนๆก็ได้ว่าส่วนนี้ซ้อนมีทรัพยากรอยู่ส่วนนั้นซ้อนมีทรัพยากรอยู่ไม่ต้องยุ่งกับส่วนอื่นๆนับจากเส้นทางไปจนกระทั่ง200ไมล์ทะเลเลย
อืม
อันเนี้ย คนก็จะได้สบายใจมันไม่รวมก่อกงก่อกูดอะไรแน่เพราะว่ามันมีแต่ตรงส่วนที่มันทับซ้อนกันเป็นบางจุดแค่นั้นเองถูกไหมครับ
อืมอืม
ถูกครับ
ทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นน่ะ
อืม
นี่ไงคือสิ่งที่คนตั้งคำถามว่าตกลงแล้วเมื่อเทียบกันก็คือมันมีผลประโยชน์ทางการเมืองอยู่นั่นแหละ ไม่มีอื่นใดหรอกไอ้นี่ยังถือว่า
อืม
แหมอาจารย์แล้วมันผ่านมาตั้ง23ปีนะ
เป็นผลประโยชน์ทางการเมืองนะ ก็ใช่ไง
มันควรจะมีตกลงกันใหม่ได้แล้วมั้งอาจารย์
ใช่ถูกต้อง คุณยังบอกว่าเฮ้ยเนี่ยรัฐธรรมนูญร่างตอนปี60เนี่ยมีปัญหาละต้องแก้ละ
อืม
ต้องยกเลิกละต้องยกร่างฉบับใหม่ละ ประชาชนเบื่อละประชาชนไม่ชอบละทำให้การเมืองปั่นป่วนวุ่นวายแล้ว MOU 44เลขปีมันฟ้องอยู่อ่ะนี่มัน67อ่ะ
โอ้โห
มันไม่ยิ่งนานไปใหญ่เหรอ
มันโบราณแล้วมันมาแก้ใหม่เถอะอืม
อ่ะ
อืม
ถูกไหมแล้วมันก็อย่างที่คุณรัชพลยกคุณรัชพงศ์ถามว่า มันคุยกันไม่ได้เหรอแล้วเรายกเลิกไม่ได้เหรอเราในฐานะรัฐอิสระรัฐหนึ่งในฐานะรัฐที่มีอธิปไตยมาตลอดไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครเนี่ย
อืม
อืม
เราไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจากการ ทำบันทึกข้อตกลงได้เหรอบันทึกนี่บันทึกคือบันทึกความเข้าใจด้วยนะ MOU อะ Memorandum of Understanding ถูกไหมบันทึกความเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ทำไมก็แค่ทำความเข้าใจร่วมกันใหม่ไม่ได้เหรอ
อืม
เออ
ถูกไหมอันนี้ไงเป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือถึงไม่ถอยออกจากสิ่งที่มันกำลังเป็นกับดัก ซึ่งคนมีความรู้สึกว่ามันเป็นกับดักไง คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นกับดักนะ
อืม
คุณอาจจะบอกว่าคุณรัฐบาลคุณคุยกันเรียบร้อยแล้วอย่างงู้นอย่างนี้คุณอาจจะพูดเถอะ ต่อให้ผมมาไม่รู้นะไปสาบานวัดไหนนะผมยังไม่แน่ใจเลยว่าคนเขาจะเชื่อคุณป่ะ
อ่
เหมือนภา
อืม
า
ษาโบราณเขาชอบพูดองค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อนั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาอมโบสถ์แล้วอาจารย์
ผมว่าความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลมันเป็นแบบนั้นไง
อืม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 
ครับ เออ
คืออย่าว่าแต่องค์พระเครื่องมาผมว่าองค์พระประธานมาพูดเนี่ยคนก็ไม่เชื่อผมถึงได้บอกไปสาบานวัดไหนคนก็ไม่เชื่อ
อืม
อืมอืมอืมเอ๊ะหรือว่าเขาเซ็นหรือว่าคนเซ็นเมื่อปี44เขาจะมาสะสางตอนปี67
มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีสุด
68
ก็มันเป็นไปได้หมดไงครับแล้วสิ่งที่มันน่าฉงนสนเท่ก็คือว่า มันมีวิถีทางใน กิจการระหว่างประเทศมากมายที่จะใช้ได้ มันสามารถดำเนินการในรูปแบบอื่นอีกตั้งเยอะแยะ และที่สำคัญก็คือว่ามันสามารถถอยถอนแล้วเริ่มใหม่ได้โดยที่มันไม่ได้กระทบอะไร
อืม อืม
อืม
แต่คุณกลับไม่เลือกในขณะที่อีกบางเรื่องเช่นเรื่องยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญแม้กระทั่งเรื่องจะนิรโทษกรรมเอ่ยนะครับเรื่องมาตรา112อะไรเนี่ยคุณยังดันหน้าดัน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 ไปเลย และสิ่งที่หลายคนเขาถามเนี่ยเอาพรรคประชาชนคุณบอกคุณเอาประชาชนเป็นใหญ่ใช่ไหมคุณมานั่งเถียงอะไรอยู่กันแค่มาตรา112มาตรา112มีคนติดคุกอยู่กี่คน มีคนเข้าข่ายอยู่กี่คนแล้วไอ้เรื่องอื่นที่เขาควรจะได้รับการนิรโทษกรรมไปแล้วอ่ะมันกี่พันคนอ่ะ
อืม
ตกลงเนี่ยคุณเอาเสียงข้างน้อยมาทำลายเสียงข้างมากหรือคุณเอาคนส่วนน้อยมาทำลายคนส่วนมากเหรอ
อืม
นี่แปลว่าคุณชื่อพรรคประชาชนคุณเห็นแก่ประชาชนจริงเหรอเพราะฉะนั้นมันก็ไอ้อีรอบเดียวกันผมถึงได้บอกมันไม่มีใครได้รับความไว้วางใจจากประชาชนและ
อืม อืม ไม่ แล้วจริงๆจริงๆเมื่อวานแล้วจริงๆเมื่อวานที่นายกอุ๊งอิ๊งแถลงเนี่ยหลายคนก็จะวิจารณ์ว่าเอ๊ะไปพูดแทนกัมพูชาเนาะ
ไม่มีใครควรจะได้รับเลย ก็ได้ไง มันกลายเป็นแบบนั้นไงมันคือ นึกออกไหมว่าในประเทศไทยเรากลับอธิบายแทนกัมพูชาถามหน่อยซิว่าในกัมพูชาเขาอธิบายแทนประเทศไทยปะ
เออ
เออ
นี่เราไปพูดแทนเลยนะว่าเอ้ยเกาะกูดไม่เกี่ยวนะกัมพูชาเขาไม่เคยสนใจเออ
ก็นี่ไง
แล้วเขาเลิกไม่ได้นะเลิกเดี๋ยวเขาฟ้องเราอ้าวเอ๊ะยังไง
ถูกไหมครับ ใช่ไง
อืม
ก็ผมถึงได้บอกไงเอาสมมตินะสมมติว่าจริงนะว่าเลิกแล้วเขาจะฟ้องเราเนี่ยแล้วยังไงอ่ะ ก็ฟ้องดิ
เออ
แต่ฟ้องก็ฟ้องดิ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วฟ้องแล้วก็อย่างที่คุณรัชพลตั้งคำถามอ่ะ ว่าฟ้องเราแล้วเป็นผลหรือเปล่า
อืม
เออ
มันคือมันมีความเสียหายอะไรที่จะฟ้องเราอ่ะในมุม
อืม
ถูกต้อง
ผมนะ
ครับ
ผมก็คิดแบบตรรกะง่ายๆว่าแบบเฮ้ยตกลงทำความเข้าใจกันแล้ววันดี
ถูกต้อง
เออ
คืนดีบอกเลิกเว้ยมันไปไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ใช่
เออ 23 ปีครับอืมอืม
23 ปีแล้วเลิกเออ แล้วถามว่าแล้วมีความเสียหายอะไรไม่เห็นมีความเสียหายเลย
ถูกต้อง คือก่อนอื่นนะก่อนจะไปพูดเรื่องความเสียหายเนี่ยคุณมี standing หรือเปล่าคือหมายความว่า คุณมีฐานในการที่จะใช้เพื่อ ดำเนินกระบวนพิจารณาหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเนี่ยก็จบไปนะคุณต้องมี standing คือมีฐานในการใช้เพื่อเข้าสู่กระบวนพิจารณาก่อนนะเช่น
อืม อืม อืม
ไอ้ MOU เนี่ยถ้าเกิดสมมติไทยบอกว่าเฮ้ยไม่ทำละ กัมพูชามีฐานในการไปยื่นไหม
อืม
ถ้าเป็นอย่างที่คุณรัชพลถามก็คือว่า
ไปฟ้องอะไรใช่ไหมอืม
คุณจะฟ้องอะไรสมมุติไปยื่นแล้วศาลท่านบอกว่าก็ไปคุยกันใหม่สิ
อืมใช่
พอ ไทยเขาถอนแบบนี้คุณก็เรียกร้องโดยพันธกรณีระหว่างประเทศที่คุณเป็นอาเซียนร่วมกันหรือคุณเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกัน
อ่า
หรือมีแนวเขตทะเลติดกันว่าขอเจรจา ในเมื่อเขายกเลิกไปคุณก็ขอเจรจาได้ อ้าว
อืม
แล้วมันจะมีปัญหาอะไร
อืมใช่
ศาลท่านก็จะบอกว่ารับไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีข้อพิพาทระหว่างประเทศ เป็นแต่เพียงแค่ว่าเขายกเลิก MOU ระหว่างกันคุณก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการอ้าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันลงตัวเนื่องจากว่าคุณมีพรมแดนติดกันอย่างบอกกันแล้วบอกมีแนวเขตทะเลติดกันถูกไหม ดังนั้น จึงเห็นว่าคุณควรจะไปคุยกันเองในบรรดาสองประเทศคือกัมพูชากับไทย ถ้าบอกแบบนี้หมายความว่าศาลกำลังบอกว่าคุณไม่มี standing
ใช่มันก็คือกลับมาคุยกันใหม่อ่ะ
เออ
ศาลก็จะบอกคุณไม่มี standing หมายความว่าคุณไม่มีฐานในการนำเรื่องเข้าสู่กระบวนพิจารณาของศาลจบไป แต่ถ้าเกิดคุณมี standing หมายความว่าศาลบอกว่าโอเคมันมีประเด็นละ ที่ศาลสามารถรับไว้ได้นี่ขั้นต้นนะ ขั้นต่อมาถึงจะมาพูดเรื่องที่คุณรัชพลถามว่ามันมีความเสียหายอะไร
อืม
ถูกไหมนี่คุณยังกระโดดข้ามไปแล้วนะคุณกระโดดข้ามไปว่าเสียหายแล้วนะทั้งที่คุณยังไม่รู้เลยว่า
อืม
standing มีป่ะ แล้วก่อนที่คุณจะไปตรง standing ว่าตกลงคุณมีฐานในการนำความขึ้นสู่กระบวนพิจารณาของศาลไหมเนี่ย คุณยังไม่ได้คุยกันเลยว่าแล้วเราควรจะทำยังไงกับบ้านเมืองเราอ่ะ